เป็นไงบ้างสีผม สวยไหมทุกคน
ถูกใจมากครับผม
ประทับจิตประทับใจไหมได้เนาะ
ประทับใจมากครับ ผมรู้สึกว่าผมมันไม่เสียเหมือนครั้งก่อนๆที่เราแบบไปกัดมา
เนาะซูมมาใกล้ๆดิซูมมาใกล้ๆสีสวยไหม
ต้องบอกว่า
นี่
ไม่เคยทำสีผมแล้วมันกัดครั้งเดียวเนี่ย กัดครั้งเดียวครับ
อ่ะกัดหนึ่งรอบแล้วก็ลงสีเลยแล้วก็พร้อมบำรุง
แค่หนึ่งรอบเอง ใช่
ฟอกหนึ่งรอบจริงๆนะทุกคนไม่ได้ฟอก
จริง
หนึ่งรอบจริงๆน้องยังงงเลยว่าไม่เคยไม่เคยทำสีผมฟอกรอบเดียวแล้วได้สีนี้เลยก็เลยงงเนาะก็เลยงงกระเทยก็งงเหมือนกันตอนเนี้ย
<laughs> มันได้สีได้ไง ใช่ใช่ <laughs>
สอนพี่โอเต้นอันนั้นหน่อยโดนัทยังมีรูปะเออเต้นยังไง
อ่าได้ได้ได้ท่อนนี้ โดนัทยังมีรูแล้วเมื่อไรชี้ไปที่ยูครับ
เมื่อ
แล้วหมุนนิ้วเป็นจะมีใจนะครับมาหนึ่งรอบนะหนึ่งสองสามโดนัทยังมีรูแล้วเมื่อไรยูจะมีใจ
อยู่ ใจเออ เออ
นี่ขโมยท่าแล้วนี่ จบก่อนด้วย
ขออีกเพลงหนึ่งอะไรนะ
อีกเพลงนะรบกวนเอ็นดู
อ่าอ่า
อ่า
อ่ายังไง
จะได้ให้แฟนๆแบบว่ามาเอ็นดูร้านโอเดสตูดิโอด้วยใช่ครับ
โอเดตเออ เอ็นดูน้องด้วยแล้วเอ็นดูโอเด็ตด้วยนะ
เริ่มอย่างเงี้ยครับ รบกวนในขวางขวานะครับรบกวนให้เธอเอ็นดูสักหน่อยหนึ่งตบอกสามทีครับ
อ่า
รบกวนชี้ทางไปถึงใจเธอหน่อยหนึ่งนะกำมือ ถ้าฉันทำตัวน่ารักกระดิกนิ้ว อยากให้เธอลองพิจารณา จะเป็นเด็กดีให้เธอเลย นิ้วก้อยมา สัญญา นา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 แบบว่าให้ลองมารักกัน
เออ <laughs> น่ารักอ่ะอันนี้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 น้องบอกว่าง่ายมากพี่โอเต้นง่ายมาก
เอ๊ะประมาณนี้ครับ อันนี้ง่ายง่าย
แต่ตอนเนี้ยท่าไม่ได้อยู่ในหัวเลย
<laughs>
<laughs> หนู happy นะสิผมโอเคมากขอบคุณมากๆที่มาให้พี่โอดูแลอ่ะหมุนหมุนมา
happy มากครับ เนี่ยเนี่ยครับให้ดู นะครับ
ลุกขึ้นมาสีสวยไหม
สุดยอด
สวยมากคนหล่อทำสีอะไรก็หล่อเออทำสีอะไรก็สวยเพราะคนหล่อส่งสีผมมาด้วยไงก็เลยทำให้สีผมสวยเธอขอบคุณนะกอดหน่อยกอดหน่อยขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะเธอฉันได้กอดผู้ชายอย่ามาอิจฉาฉันนะ
สวยมากๆครับผมครับผม ครับ <laughs>
<laughs> โอเคบ๊ายบาย